สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้พาชมน้องหมาครับ ไม่ทราบว่าลูกหมาใครครับ น่ารักดี เห็นแล้วก็อดที่จะหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ได้ครับ เรามาทำธุระแถวพิษณุโลกครับ พักจอดรถ เราก็ได้เห็นลูกหมาครับ น่าจะเป็นลูกหมาพันธุ์ไทยหรือพันธุ์ทางอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละครับ ดูเขาก็เหมือนจะตื่นเรา เหมือนกับจะเข้าหาเราบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ ภาพอาจจะไหวหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ เห็นความน่ารักของเขาแล้วอดที่จะเก็บภาพสวยๆมาฝากครับ เป็นหมาที่ ตัวเตี้ยขาสั้นๆนะครับ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันครับ ช่วงนี้อากาศเย็นเขาก็ออกมาอาบแดดเหมือนกันครับ ธรรมชาติของสัตว์เลี้ยงเขาก็ปรับตัวเข้ากับธรรมชาติเหมือนกันครับ แต่ดูแล้วน่ารักมากๆเลยครับ อ้วนตัวปุ้มปุ้ยเลย หางยาวครับ เหมือนเขาอยากจะเข้าหาเราเหมือนกัน เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมีย เขาไม่ให้จับเลยครับ รู้สึกว่าจะเป็นเพศเมียนะครับ หูก็ตก ลายสวยซะด้วย ด้านหลังเป็นทิวดำเลยครับ ดูแล้วมีเจ้าของแน่นอนครับ แต่ตัวเขาเล็กเตี้ยจริงๆครับ น่าเอ็นดูครับ ขอบคุณนะครับทุกคน ที่มาชมเป็นกำลังใจให้กัน เจออะไรก็ถ่ายครับ ชมครับ ธรรมชาติบรรยากาศแบบบ้านๆเลยครับ เรียวๆเลยครับ หน้าก็ใหญ่นะ แต่ทำไมตัว เล็กจังก็ไม่ทราบครับ และถ้าเจอภาพที่ไหนอีกจะเก็บมาฝากครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ